นี้เรามาเล่น South Park กันนะครับ อันนี้เป็นตอนคาร์บอย ครับ South Park คาร์บอย โอ้โห South Park ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย South Park Your kid South Park เหี้ยอะไรกัน เฮ้ เล่น South Park กันหน่อยไหม อ้าวนี่ไง South Park กับตำนานแห่งไม้จักรวาลดูดิสิ โอ้ใช่
I'ma make you my bitch.
นะครับเล่น South Park เอาโหดูจังหวะนี้น่าจะยากน่าดู นะครับ ก็มาเล่นตอนคาวบอยกัน เป็นโอเค เริ่มกันครับ เสกตัวละครมาโจมตี เอาเป็นแนวแคลชเลย นี่ครับอ่ะ ว่าง โอ้ ดูครับมีสายบวกอ้าวหนีไปแล้ว ดาวไป โอ้เขา เขาวิ่งหนีไปแล้วตามไป ตอนนี้เขาตอนนี้เอาใส่เขาลงเลย เนี่ย ไม่ยิ้มมานี่เด็กน้อย อืม โอ้ ทำการใส่ เรียกพลังพิเศษ อืมก็ดีเหมือนกันนะ เอ้ยเล่นง่ายเหมือนกันนี่ โอ้ South Park ตอนที่หนึ่งนี่ก็หนุกดี Get the ก็อันที่จริงอยากเล่นตำนานแห่งไม้ก็ คาร์บอย <laughs> โอ้โห รอบต่อไป เด็กใหม่เหรอ เด็กใหม่ ตำนานแห่งไม้กระติก นะครับ ซีนดีดี ฮาร์ดล็อกเกอร์ที่ผมโหลดมาเพราะฮาร์ดล็อกเกอร์เองเลยนะครับ นะครับ โอ้เราได้ครับ
There's a new sheriff in town.
เราต้องดูนะครับว่ามีเสียงอะไรบ้าง
All right, who's looking to tussle?
ดูนี่สิครับ
New kid sucks.
ผมไม่นะ มัน โอ้มีการ์ด มีการ์ดใหม่มาด้วยโอ้ดูสิเฮ้ยคนปลา ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ ชื่อโคตรเหี้ยเลย มันเดี๋ยวเราเล่นยุคคาวบอยกับไอ้พวกคนเถื่อนไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้มนุษย์แล้วไอ้มนุษย์หิมะนี่มันจากไส เราจัดการเขาได้แล้วครับเยี่ยม เราฆ่าเคนนี่ได้ เย้ซอพาอาจจะเป็นเกมดูรุนแรงแต่มันเกิดขึ้นจากจินตนาการเด็กนะครับ ก็ลองนึกถึงเราเล่นไปตบคนแถวบ้านนะครับ อ่า โอ้มันง่ายเกิน ง่ายเกิน อันไหนมีข่าวกดปุ๊บโอเคได้เลย อือหือ โอ้ดู South Park สิครับ อดจะพูดคำหยาบไม่ไหวโว้ย ต่อ ถ้าใครรู้พี่เอ็ดฮาร์ดโรเกอร์จะรู้ว่าเขานั้นเล่นเป็นตอนที่เออศึกตำนานแห่งไม้หนังกระติกครับ โอเคกูไม่ไหวแล้ว ก่อนอื่น อ๋อมันการ์ดอ๋อมีฉลามอยู่ข้างหลังด้วยดูสิครับ อ่ายิงแล้ว โอเค นะครับ ยิงโอเคเขายิงแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้โคตรโหดเลย สายไกลไว้ก่อนครับสายไกลต้องมาครับ นี่ครับ เอามีดมาก่อนครับ โอ้ยคนเถื่อนมาแล้ว เอามันออกมา อือหือเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหข้างหน้านะครับไงหัวหน้าอยู่นั่นโอ้ มึงสแตนมันจะส่งมันจะส่งมาทาง message ให้กูรู้ได้ไง ยังไงสแตนอยู่นั่น ทุกคน โอ้มันโอ้เชี่ยอะไรนี่ มันเรียกตัวละครใหม่มาอีกแล้ว มึงจะตัวละครใหม่มาทุกการต่อสู้ไม่ได้นะ โอ้มันนะจิมมี่ The down with โอ้ จิมมี่ออกมาจากหัวกูเดี๋ยวนี้ เฮ้ย จิมมี่นายมีพลังอะไรนะ จิมมี่โอ้โหสวยยังไงยิง ย่าย่า เดี๋ยวจิมมี่โอ้โห จิมมี่ฆ่าเพื่อนเราไปแล้ว เยี่ยม จิมมี่ ตายแล้ว จิมมี่ตายชนะ ใช้ message คุยกันเนี่ยนะ <laughs> message สีเขียวด้วย อ๋อเรงโบไบ นี่เกี่ยวกับคาร์บอย ไม่ได้ของดีโอ้ได้ขนนก <laughs> ขนนก อืม มานะครับ เล่นกันต่อเลย South Park ตอนนี้ โอ้ดูครับจังหวะนี้ครับเรา ต้องเอาพี่เบิ้มเราออกมาก่อน
There's a new sheriff in town.
แล้วสายไกลของเราออกมา เดี๋ยว Fire in the hole เดี๋ยวเดี๋ยว Fire in the hole เกี่ยวอะไร นะครับ โอ้เราเรียกคนมาแล้ว
Get a scalp.
ครับ เรามีฝีมือปืนอยู่ครับ ใช้ด้ามใช้ด้ามปืนตบชาวบ้านเดี๋ยว มีสมองเปล่าไอ้ชาย มึงใช้สมองส่วนไหนคิด เอาด้ามปืนไปตบชาวบ้าน
Put up your dukes.
เดี๋ยวเก็บ นี่ครับ ไม่นะน้องกันไกลตายแล้วโอ้นาย ไม่เป็นไร ดูสิโอ้ไม่นะ โอ้ มาแล้ว ดูสิ โอ้โห
Take your scalp.
ดูเขาสิ ชามันโทเค็น โทเค็นโอ้โห ว้าวโทเค็น <laughs> ดูสิครับโอ้โหพิมพ์แชท message Hey you bet โอ้ โอ้ ดูสิครับมันเรียกกองทัพมาด้วยดูสิ ยิง ลิงไม่เลี้ยง เออดูสิครับโอ้ใช้ โทเค็นตายแล้วเอ้าไม่ได้ฆ่านะขวานตกใส่กระบาลมันตาย ไอ้เหี้ยไม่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 เหี้ยต่างจากตัวก่อนเลย มานะครับ นี่อ้าว ว้าว น่าทานนะครับ ก็ขอจบ South Park เพียงเท่านี้นะครับติดตามตอนต่อไปตอนที่สองด้วย